ดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ วันนี้ผมก็พาครอบครัวมาที่ สวนป้าแจ๋วนะครับอัมพวานี่เอง เลยวัดละมุดมานิดนึง เข้ามาในสวนแล้วรู้สึก ร่มรื่นชื่นใจเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสัก บ่ายสองกว่าๆป้าแจ๋วกำลังปอก ส้มโอให้ลองชิมลองทานกันดูนะครับ ก็เห็นมีที่วางอยู่ก็มีชมพู่มะเหมี่ยว พิษนะครับไม่มีพิษภัยเลยเนี่ยเป็นน้ำฝนที่หากินยาก อยากจะกินก็ แวะมาที่นี่นะครับสวนป้าแจ๋ว ใกล้ๆวัดละมุดครับ เราเข้ามาที่สวนป้าแจ๋วนะครับ แล้วก็เห็นกับนี่เลยฮะฟักเขียว ลูกนี้หลายหลายกิโลแน่นอนนะครับ แสดงว่าดินแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากๆป้าแจ๋วมันไม่หล่นนะครับป้าแจ๋วอ้าวไม่ใช่ ไป ไป
ต้นมังกรอยู่ต้น
อ๋อนี่ไงทางเดิน
ต้นมังกรอยู่ต้นไม้
เหรอ อ๋อป้าแจ๋วทำแก้วมังกรปลูกข้างบนนะฮะ
ก่อนเก็บไปเมื่อวานนี้9 ลูกค่ะ
ป้าแจ๋วทำไมปลูกไว้สูงจัง
อ๋อทีแรกเตี้ยคุณแอดแล้วก็เลื่อยขึ้นไปก็เลยสูง
อ๋อ นั่นแหละครับนี่แหละครับคนดังใจดีของเรา
วานนี้ลูกมาก็เลยตัดให้ลูกออกไป คุณแอดนี่ไงมาดูได้เลยเนี่ยปลูกใหม่หมดเลยนะ
อ่ะแม่ไป
มันเป็นหมดรุ่นไปแล้วมันมีรุ่นใหม่ไงนี่ไง รุ่นใหม่ อันนี้มันสลายจากไอ้นั่น ถ้าเราโน้นไปไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามัน บางทีมันกลายได้ไง มันไม่ยาว แล้วลองเลย หมดรุ่นกันนี่ไงใหม่หมดเลย ดินในคลองนี่แหละ
สวนป้าแจ๋วนะครับ
ใช้ดินในคลอง
แล้วก็ จะมาดูเกี่ยวกับ การเพาะพันธุ์หรือว่า เขาเรียกอะไรป้าแจ๋วต่อตาเหรอ ทาบกิ่ง
ตอนค่ะตอน
ตอน
อันนี้ใช้ตอนเพราะว่า
นะครับ กา
ตอนกิ่ง
รตอนกิ่งของ มะกรูดหวานนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหรือว่า จะได้ไปปลูกกันนะครับมีประโยชน์แล้วมันรสชาติหวานมากแล้วหากินยากนะครับ ถามใครก็ไม่มีใครรู้จักนะครับ แต่ว่ามันหวานจริงๆหวานหอมจริงๆแล้วก็ปลูกง่ายนะครับเดี๋ยวก็
นี่ไงคุณแอดนี่ไงต้นคิวนี่ไงเนี่ย
ติดตามกันไป ชมกันนะครับป้าแจ๋วพาไปชม ตรงไหนป้าแจ๋วครับ
นี่ไงออกไปตรงเนี้ย
ไป นวล
ไม่นั่นหรอ ไม่นั่นหรอก
เราก็จะมี สมาชิกคุ้มกันป้าแจ๋วครับชื่อนวลนะฮะ <laughs> สมาชิกสี่ขาโอ้นี่นะธรรมชาติล้วนๆนี่ ป้าแจ๋วช่วงนี้น้ำมันเยอะนะ อันนี้เป็นท้องร่องนะครับเขียวเลย ไปชมกัน ป้าแจ๋วมะพร้าวอะไรอ่ะ
มะพร้าวอะไรก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อ
มะพร้าวเอาไว้แกงกินน่ะ แต่นี่กินไม่ทันนี่ไงเวลากินไม่ทันก็ปล่อยลงมาข้างนอก
อ๋อนึกว่าแบบว่าพันธุ์แบบน้ำหอมอะไรอย่างนี้จะได้เอาไปปลูก
อ๋อ น้ำหอมตัดไปแล้วอยู่ตรงนี้นี่ไงเป็นขุด ต้นแบบ
ตามเข้าไปครับตามเข้าไปดูเกี่ยวกับการ ตอนกิ่ง มะกรูดหวานนะครับมีประโยชน์จริงๆ
วันเนี้ยนะก็อิ่มน้ำก็ปลูกได้เลยเนี่ย
อ๋อ ได้
ค่ะเนี่ยได้เลยละเนี่ยไง
ครับ
เห็นไหมราก
ป้าแจ๋วไม่มีลูกมันให้ชิมเหรอป้าแจ๋ว
อันนี้ต้นใหม่เลย
เหรอ
เดี๋ยวดูหน่อยดู
ฮะ
กี่ปีได้กินป้าแจ๋ว
ไม่กี่ปีเองนะเนี่ยพอออกดอกก็ติดเลยนะเนี่ย
นี่ได้แค่นี้กี่ปีแล้ว
ทำยากหน่อยเท่านั้นแหละ
เนี่ยแม่เนาะ โอ้โหแจ๋วเลยทำยากเลยเนาะ ป้าแจ๋ว
ยากต้นนู้นเมื่อกี้ไปดูไม่มี
ทำกี่ปีอ่ะไอ้ทำกี่เดือนอ่ะ
อ๋อเนี่ยประมาณ2 เดือนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวได้เราใช้ได้เลย